ที่ไม่อาจขัดขืนผู้ขีดชะตา สั่งให้แพ้ตลอดมาให้ดวงตาและใจเจอทางตันหนึ่งคนที่ท้อ จนอยากที่จะพอและอยากจะถอย ทิ้งชีวิตให้หลุดลอย จากข้างบนที่สูงเพื่อจบมัน เคยเป็นฉันที่เคยคิดทำในวันที่ไว้เอง แต่พอได้ยืนข้างบนที่สูงฉันก็ได้รู้ว่าอยู่ยิ่งสูงยิ่งเห็นยิ่งสูงยิ่งมองได้ไกล และได้เห็นในมุมมองที่กว้างใหญ่ เปิดความคิดให้ใจจากสายตาว่าเราควรยืนมองดูอยู่เหนือหัวใจแห่งปัญหาและจะเห็นทุกเรื่องราวไม่หนักหนา หมื่นทางตันยังมีทางหนึ่งให้ออกเสมอ หนึ่งคนบนพื้นจะเจอวันคืนที่เจ็บเท่าไร เปิดดวงตาและเปิดใจ จะไม่มีอะไรมาบั่นทอนหนึ่งคนคนนี้ จะเจอสิ่งไม่ดีอีกสักแค่ไหน ใช้ชีวิตยังเข้าใจ ภาพข้างบนที่สูงได้สั่งสอน จะเป็นคนไหนที่เคยคิดทำในวันที่ไว้ เอง แค่ลองได้ยืนข้างบนที่สูงแล้วก็จะรู้ว่าอยู่ยิ่งสูงยิ่งเห็นยิ่งสูงยิ่งมองได้ไกล และได้เห็นในมุมมองที่กว้างใหญ่ เปิดความคิดให้ใจจากสายตาว่าเราควรยืนมองดูอยู่เหนือหัวใจแห่งปัญหาและจะเห็นทุกเรื่องราวไม่หนักหนา หมื่นทางตันยังมีทางหนึ่งให้ออกเสมอ จะเป็นคนไหนที่เคยคิดทำในวันที่ไว้ เอง แค่ลองได้ยืนข้างบนที่สูงแล้วก็จะรู้ และได้เห็นในมุมมองที่กว้างใหญ่ เปิดความคิดให้ใจจากสายตาว่าเราควรยืนมองดู อยู่เหนือหัวใจแห่งปัญหาและจะเห็นทุกเรื่องราวไม่หนักหนา เมื่อทางตันยังมีทางหนึ่งให้ออกเสมอ เมื่อทางตันยังมีทางหนึ่ง ให้ออก เสมอ
ปอ
ครับ
ร้องดีแล้วแต่อย่าไปร้องเฉพาะข้างบน
ครับ
มองตรงนี้ด้วย แล้วเสียงมันจะก้มลงมามันจะไม่เงยอย่างเดียวมันจะตึง
ครับ
ร้องให้คนข้างหน้าได้ฟังหน่อย
ตอนที่ขึ้นไปอยู่ข้างบนน่ะคุณนิวอยากได้แบบนิ่งๆตรงกลางไม่เดินแค่ไม่เอา
ครับเดี๋ยวจะเดินเพราะเมื่อกี้แบบ เดี๋ยวจะเดิน
แค่นี้พอใช่ไหมแบบ ขึ้นไปแต่หมายถึงว่าตอน ขึ้นไปแล้วเนี่ย แบบใช้แขนใช้อะไรได้แต่ว่าไม่เอา footwork
ได้ครับ
มันดูแบบมันดูไม่ strong เลยยืนนิ่งๆแล้วก็แบบร้องร้อง ตรงกลางเลยเท้านิ่งๆอ่ะใช้ตัวใช้อะไรอย่างเงี้ย
ปอครับ
ครับ
ครูรู้สึกว่าปอตัวใหญ่กว่านี้ได้อีกเวลาร้องเพลงเนี้ย
ครับ
แล้ว มันดันไปปะ ค่อยๆร้อง ใจเย็นๆใจเย็นแล้วก็ ขยับให้ตัวเองสบายกว่านี้
ครับ
จะได้ยิ่งมีแรงนะ
ครับ
ค่ะแต่ feeling ดีค่ะ
ที่อย่างที่บอกอะว่า ร้องให้คนตรงนี้ฟังด้วยตะกี้มันไปข้างบนอย่างเดียวเลยมันก็เลยเงยหน้าอย่างเดียวเลย
ใช้คำพูดอีกอะลูกคือรู้ว่า feel ดีแล้วแต่แบบโอ้โห
โอ้ย
เผาหน้าเลยค่ะ
ไฟร้อนมาก
คือ feeling ดีมากทีนี้พอคำมันไม่เคลียร์มากอะพอแรงเรามาเมื่อกี้มันขึ้นมันอั้นฟังแล้วอั้นแล้วเหมือนแบบมาไม่สุดอะนะ
เหมือนตามคำเพลงหนึ่งคนบนพื้นพื้นอย่างเงี้ยพอขึ้นมาหนึ่งคนบนพื้นใช่ไหมหนึ่งคนบนพื้น ฟื้นโชว์เข้าข้างล่างก่อน
แบบใจเย็นอะใจเย็น
แล้วพอใหญ่ปุ๊บค่อยๆกว้างขึ้นเรื่อยๆมันจะช่วยให้ปอไม่ดันพอมองข้างล่าง
ได้
เมื่อกี้ดันแล้วมันแฟลตด้วย
ใช่ครับเพี้ยน
เดี๋ยวกูเรียกพี่กรีนมาเชียร์ขอบเวที
เพี้ยนเยอะเหมือนกันครับ
ไม่เพี้ยนไม่ได้เยอะไม่ได้เยอะแต่ว่ามันดันแค่นั้นแหละ โอ้พี่มิ่ง
ก็ดี
เพราะแล้ว
เพราะดีในเรื่องการเล่าเรื่องผมว่าผมชอบนะเพราะว่ามันแบบว่ามันแบบเป็นแบบไม่รู้ ซาบซึ้งคงจะซึ้งกับเพลงนี้เป็นส่วนตัวใช่ปะ
ครับ
เออโอเคก็ส่งอันนั้นมาให้ถึงนะครับ
ส่งให้ปุ๋ย
เราคนข้างล่างคนข้างล่างสำคัญนะสปอนเซอร์
ได้อีกรอบนะคะ ทุกย่างก้าวมีความหมายนะคะน้องปอบนเวที
ไม่รู้เคยวะนะเคยมีคนบอกผมนะ แบบเป็นเด็ก AF รุ่นอื่นๆอะไรเงี้ยบอกว่าบางทีเขาได้มาดูอะ แล้ววันหนึ่งเขาแบบเขาได้ขึ้นมาเป็นเด็ก AF เองแล้ววันนั้นเขาแบบเขานั่งดูข้างล่างแบบว่าโอ้ดีอะ ซึ่งไม่รู้ผมไม่รู้ว่าที่สูงของคุณแบบว่าคุณอาจจะส่งให้เด็กไม่รู้อาจจะซีซั่นต่อไปก็ได้นั่งดู
ที่ดูอยู่
แล้วคุณอยู่จุดเนี้ยแบบอาจจะแบบเป็น ไม่รู้อะ
เป็นรุ่นพี่แล้วบอกรุ่นน้องละ
เราข้อความว่า
นี่ออกมา อย่า
บันไดก็สำคัญนะบันไดอ่ะที่แบบจะตัดสินใจเดิน
ครับผม
เมื่อกี้ปอแบบเดินเป็นบันไดแต่
โอเค
บันไดมันมีเป็นที่สูง
5 4 3 2